เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FiawKunG กันด้วยนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับ
เย
พ้วกเราสองคนนะจะมาเล่น challenge สลับเพศ1วัน จะเกิดอะไรขึ้น จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าผู้ชายเป็นผู้หญิงและผู้หญิงเป็นผู้ชายในคลิปเนี้ยเฮ้ย ถ้าอยากรู้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เข้าใจไหม เอาล่ะ
ใช
ก็
่
เธอ
ใช่
ต้องส่งมอบพลัง เราต้องสลับร่างสลับเพศกันเข้าใจไหม 3
ได้เลย
2 1สลับเพศอือดูดูอา
เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออสวยๆชื่ออะไรครับ
อ๋อสุดสวยชื่อว่าเฟี้ยวจังค่ะ
โอ้สวยจังเลยนะครับเนี่ยใครตั้งให้ครับเนี่ยชื่อน่ารักจัง
อุ๊ยอย่ามาชมนะ ขอเอานี่ก่อนละกันใบวงใบวับ เอาล่ะ นี่เธอนี่ชื่อว่าอะไรอ่ะหึโอ้ยพึ่ง
ผมชื่อเรียวคุงครับ
โอ้ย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 
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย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 หน้าบวมหน้าบวมทุกคน
เอ้ย อะไรครับเออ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 
ช่วยด้วย หนูกลัวหนูกลัว
ให้ผมปลอบไหม
ไม่ต้องปอบหลอกไปไกลขนาดนั้นน่ะ
โอ้ขอโทษได้ไหมล่ะไหนเพิ่งตัวไหนทำร้ายคุณครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
เป็นผู้หญิงนี่ดีจริงๆเลยนะ ร้องไห้ก็ต้องมีความมาปลอบโอ้ยทำไมเป็น
อ้าว
อิจฉาจังเลยที่เป็นผู้หญิงอ่ะ
อ๋อ
ใช่
ช้าเลยดิ
ใช่โอ้ย
แต่ว่าอยากเป็นผู้หญิงตั้งนานแล้วสินะ
จึ๊บ จึ๊บ แต่ว่า เธอรู้ไหมว่าฉันนะสวยที่สุดในสามภพสามโลกเลย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่เอาล่ะรีบกระโดดมาได้แล้ว
แล้วนี่มาจากดาวดวงไหนครับเนี่ย
มาจากดาวดาเมก
ดาวดาวเมฆ
ใช่
โอ้ ผมมาจากดวงจันทร์นะดิ
มาดักอะไร
เป็นเจ้าชายแห่งดวงจันทร์อ่ะ
นี่หล่อนกินไก่ก่อนเลยเข้าใจไหมงำงำ
ใช่ครับ โอเคเลย
โอเคกระโดดแล้วชึบชึบชึบ
ชุบ
ชึบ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  อะ อะไรเนี่ยทำไมหล่อนทำอย่างง้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นทำไมไม่รีบกระโดดดีๆทำไมไม่กระโดดรัวๆทำไมถึงเกิดเป็นอย่างนั้นเอ้ย
โอ้โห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 
แล้วทำไมฉันต้องพูดไวขนาดนั้นวะเนี่ยโอ๊ยเอ้ยทำไมมันปีนไม่ค่อยไหวอ่ะโอ้ย
เป็นอะไรครับ
ทำไมรู้สึกว่าร่างกายมันอ่อนแอจังเลยอ่ะ
สวยๆเป็นอะไรครับ โอ้อ่อนแอซะด้วย
เป็นผู้หญิงต้องแข็งแกร่ง
อ่อนแอครับผู้ชายจะได้ชอบครับ
นี่ เป็นผู้หญิงแก่งๆไม่ได้ร้องไห้ดีกว่า
อ้าว
โมจิอะไรวะเนี่ย อุ้ย
เฮ้ยเข้ามายังไงวะเนี่ย
อุ้ย ตัวเล็ก
อะไรอะไรโดนอะไรครับคุณโดนอะไรครับ
นี่มองฉันจากข้างบนสิ
ว้าวว้าว
เออนี่
อา เฮ้ย
ว่าไง
ทำไมตัวมันสูงแปลกๆวะเนี่ย
ไปแล้วไปกันต่อเจิบเจิบเจิบไปละไปเจิบเจิบ
โอ้โฮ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 
นี่เซฟได้แล้ว ไปเถอะไปกันต่อ
ปีนเก่งนะครับเนี่ย
จึบ
ปีนเก่งนะครับเนี่ย
จึบ จึบ
ว้าว
จึบจึบ เอ้ย ไม่กล้ากลัว เอ้กลัวแล้วอ่ะ
เป็นอะไรครับ
กลัวมันกัดอ่ะ
โอ้โฮทำไมตัวเล็กขนาดนี้อะ
ไม่รู้กลัวมันกัดอ่ะไปกันต่อ
<chuckles>
วะ จึบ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 
ว้าว
อะไรเฮ้ยกระโดดมาเฮ้ยดู
โอ้โฮทำไมตัวเล็กจังครับนั่น
แน่ ดูนะ ตัวเล็กเม็ดขี้หนูนี่กระโดดรัวๆเลยวู้ฮู้ฮ่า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 
โอ้โฮ อันนั้นหายตัวเล็กแล้วเหรอ
ใช่หายตัวเล็กแล้ว
เฮ้ย นี่ใครอะอุ๊ยสวยกว่าคุณอีกอะ
เฮ้ยจะมาจ่อยได้ยังไงอ่ะ
เออๆๆๆๆอ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
งอนแล้ว ไม่คุยด้วยละ หึงแล้ว
เอ๊ย
ไม่
ขอโทษ
คุยด้วยแล้ว
โอ๊ยแกเป็นใครอะอีน่าเกลียดชะมัดเลยไม่สวยเท่า
ไม่เอา ไม่คุยด้วยแล้วงอนคุยกับผู้หญิงเชอะไม่ว่าคุยไปไหนก็ไป
โอ้ โอ
ไม่คุยหร้อกอย่ามาง้อด้วยนะไม่ต้องการให้มาง้อ
ขอโทษครับ โอเคครับ
เฮ้ยไปกี้ประโชดเฮ้ย
อ้าวเหรอ แล้วนี่จะไปยังไงเนี่ย
กระโดดมาสิ มาเซฟ ไปต่อ
โอ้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 
โอเค ลองดูนะฉันจะใช้พลังวิชาตัวเบาตูตูตู
ขอโทษโอ้โฮเก่งจังเลยครับ
ตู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  นี่เป็นไงหล่อนสู้ฉันได้หรือเปล่า
โอ้ผมก็เดินตามมาติดๆเนี่ยแหละ
เฮ้ยงอนอยู่นี่ว่ะไม่คุย
อ้าว
หรอกคุยกับผู้หญิงคนอื่น
โอ้ดีกันเถอะนะคะโอ้โฮ
งอนแล้วไม่เอาไม่คุย
โอ้ขอโทษ <chuckles>
งั้นถ้าจะให้อาภัยเอาของกินมาให้กินก่อน
โอ้โฮ
เอาโมจิ
เอาหมากฝรั่งไหมครับ
ไม่อุ้ยเอาอีกเอาอีกไม่พอไม่พอ
โอ้ไม่มีแล้วอะผมมีแต่ขนมเค้งแล้วอะ
เอานมขนมเข่งได้โอเคไม่พอไม่พอเอาอีกเอาอีก
อ๋อ โอ้โฮ
เอาอีกเอาอีก
อะไรขนาดนั้นน่ะ
เอาอีกเอาอีก
กินเยอะเกินไปแล้วนะ
ก็กินเนี่ย
โอเค
ว้า อร่อยจริงๆ เอ้ยเอามา
เอ๊ะ
ไม่ให้แบ่ง
เอ้ยนี่อันสุดท้ายเมื่อกี้
ไม่ให้
พอแล้วพอแล้วครับกินกินมากไปไม่กลัวอ้วนเหรอครับ
เนี่ยไม่คุยด้วยแล้วว่าคนอื่นอ้วนนะไม่คุยอ่ะ
ถามว่าไม่กลัวอ้วนเหรอโอ้โฮ
ใช่สิฉันไม่ได้สวยเหมือนคนนี้ซะหน่อยอะสิไม่คุยด้วยแล้ว ไม่ได้สวย
แต่ว่าคนนี้เขาอยู่ทุกสถานที่เลยนะครับเนี่ย
ไม่คุยด้วยละงอน
โอ้โฮ
เละ นี่ไงเอาเชือกกระโดดชบเอาเจ้ากระโดดเอาเชือกเอาเชือกเอาเชือกไป เชือกไม่ได้สวย
อะไรวะน่ะ
ยังจะเจอหน้าอีก
โอ้
เจอไม่ได้สวยเชื่อว่าสวยมากหรือไง
อ้าวคุณเฟี้ยวจังครับ คุณเฟี้ยวจังครับ
ดู นี่ใครสวยกว่ากันดูสิ เราอะสวยก็เยอะเลยนี่ลงไปไม่ได้สวยรางรถไฟ เอาล่ะ ฉันจะขี่รถไฟแล้วนะไปแล้ว
อุ๊ย
ดูกลัวแหงน่ากลัว ไม่ฉันไม่ได้กลัวฉันหน่อย แอบว่าใช้เหรอนี่ดินทาก็ตายไป
หวัดดีสาวน้อยไปแว้นกับพี่หรือเปล่า
ไม่แหวนหรอก
อ้าวเหรอ
ไปเหอะไปแล้วไปชึบชึบชึบ อยากจะเจอหน้าเธออีกนี่ไงอ่ะรีบๆเหอะอย่าจ่ามัวช้าๆเป็นผู้ชายอะไร กรีดเหมือนผู้หญิงเลย
อ๋อผมกรี๊ดไม่ได้เหรอครับ
เอาเชิญเป็นผู้ชายห้ามกรีด เป็นผู้ชายต้องแข็งแรง กล้ามเป็นมัด
ต้องอดทนอ้าว
โอ้โห ไม่ทันไรก็กรีดเลี้ยวเอาเชิญนี่เป็นไงล่ะกระโดดเอาเชิญเอาเชิญ
อืม
ก็ชิลชิลเกิน
ผมอะเก่งนะผมอะดูแลคุณได้นะเฮ้ย
จริงเหรอไม่ต้องไปคุยเชอะงอนอยู่ ไปคุยกับใครก็
อ้าวงอนอะไรผมอะ
ผู้ชายอะไรร้องไห้ผู้ชายไม่ร้องไห้ ลูกผู้ชายจะไม่เสียน้ำตาให้กับลูกผู้หญิงเด็ดขาด
อ้าวเหรอ แต่ถ้ารักใครจริงก็ต้องเสียให้คนนั้นนี่
อะไรไม่ต้องมาคีมีโนโตะอะไรเลย
พี่เดี๋ยวน้อง
งอนอยู่ไปชมผู้หญิงคนอื่นสวยอะไม่คุยด้วยแล้ว
โอ๊ยไม่จบแล้วครับขอโทษครับผิดไปแล้ว
ผิดไปเยอะหรอ
ใช่ผิดไปแล้วครับเออตรงนี้ผมไปยังไงเนี่ย
เชบ นี่ไง
อันนี้ผมไปยังไงเนี่ย
อะไรโดดไปเลย เอาล่ะไปกันต่อเชบอะไรอ่ะ
ว้าว
ซ้ายขวา โอเค เอ๊บนี่ติดนี่ ชิลโอเคค่ะไปต่อนี่
โอ้
หล่อนอยู่ไหนอ่ะ
ไปอยู่ช่องอุโมงค์อยู่เลยครับสุดสวย
ไม่โดดไม่ผ่านเลยไงชึบ
มันตุ๊ด
ชึบ ชึบชึบ ชึบ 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 เอ๊บเอ๊บอ้า
สวยๆรอผมด้วยครับ
กำลัง ได้เดี๋ยวรอ นี่ไงนี่ไง
โอ้ เป็นผู้หญิงที่น่ารักแบบคุณนี่ผมอยากได้มาเป็นแฟนเหลือเกิน
ชี ไม่อยากคุยกับอ่ะไปชมผู้หญิงสวยอ่ะ
โอ้ไม่มีใครสวยเท่าคุณแล้วครับ
นี่หล่อนเงยหน้ามาหน่อย
อะไรเหรอครับ
หล่อนกระโดดมาได้ไหมเนี่ย
<laughs> ดูแล้วกันอ๋อ
ไป
กำลังใจเต็มเปี่ยมฮือ <chuckles>
นี่ไม่คุยด้วยละไป
อ้าว
เอาชึบชึบ
ไม่ไงงั้นน่ะ
ชึบ ชึบชิวเกินเป็นบอกแล้วว่าตัวผิวเป็นผู้หญิงนี่ก็ดีจริงๆเลยนะเนาะตัวผิวด้วย
อ๋อ คุณอยากเป็นผู้หญิงตลอดไปไหมครับ
ชึบ เฮ้ย พูดอย่างนี้อยากนอนหรือเปล่าฮะเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมต้องให้บอกไปพูดอย่างนี้เป็นอะไรก็มาไม่ถึงไม่ทันนะพูดอะไรก็ไม่รู้ไปยี่ไปชมผู้หญิงได้ไม่เข้าใจอะไรเลยไม่เคยเข้าใจอะไรเลยเข้าใจอะไรเขาได้บ้างไหมฮะเธอเป็นอะไรของ
โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ โอ้โฮโอ้โฮ โอ้โฮ
เธออะวะ เมื่อกี้ฉันพูดอะไรลงไป รับไม่ได้รับไม่ได้พูดเร็วแบบนั้นรับไม่ได้ฉันรับไม่ได้ เฮ้ย
ใช่พูดเร็วอย่างนั้นรับไม่ได้แล้วนะ
ชิลมากๆเลย นี่หล่อนจะมองหน้าฉันอีกนานไหมฮะ ยังไม่มองหน้าก็นี่ไง
ก็มองหน้าคนสวยไงครับ
เมื่อกี้ว่าไงนะ
มองหน้าคนสวย
อะไร
คุณเฟี้ยวจังสวยอะครับ
โอ้เหี่ยวไปคิดว่าชมคนอื่นอีกเขาจะไม่คุยด้วยแล้วนะถ้าชมคนอื่นอีกอะ
โอ้โฮ
เป็นไงบ้างอะตรงนั้นน่ะ
โอ้โฮ ตอนนี้หัวเริ่มอุ่นๆแล้วครับ
ไม่เป็นไร ฉันนำไปก่อนแล้วกันนะเอาชึบชึบ
โอ้โฮ
ชึบ
ทำไมคุณเฟี้ยวจังเก่งจังเลยครับ
นี่ ก็ตัวมันผิวอันนะ เอาชึบชึบชึบ ชึบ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 นี่ ด่านที่40เว้ย
ด่านที่มันเป็นบันไดเกลียวขึ้นไปนี่มันเล่นยังไงวะเนี่ย
เอาชึบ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  ง่ายจริงๆเอาชึบชึบ นี่ไงง่ายมากๆเลยอย่ามองหน้านี่
โอ้กว่าผมจะผ่านได้คุณผ่านไปได้ไงเนี่ย
ก็หล่อนไม่ได้เก่งเท่าดิฉันไงคะเฮ้ย มันจะ เฮ้ยกระโดดไปต่อนี่ด่านที่เท่าไหร่แล้ว43เฮ้ยกระโดดมาถึงด่านที่43แล้วเหรอ
โอ้โฮ แล้วที่มันเป็นปุ่มนี่ผมควรผ่านมันยังไง
นี่หล่อนผ่านไม่ได้สักทีหรือไงฮะเป็นผู้ชายจะมาปกป้องอะไรผู้หญิงได้ฮะ แต่ผู้ชายต้อง
อะไรครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย ยังมองหน้าฉันอีกเหรอนี่
โอ้ คุณเปิดประตูไว้ให้ผมด้วยผมไม่ต้องเสี่ยงทาย น่ารักชะมัดเลยอุ
แป๊บหนึ่งนะ รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะปลอดภัย เอาล่ะไปกันต่อชึบ ชึบ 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 หล่อนจะมา หล่อนช้าจังเลย
อะไรครับ ผมกำลังพยายาม เพื่อคุณอยู่ครับ
สู้ๆละกันนะ
ผมจะไปสู่ขอคุณให้ได้
ไม่ไหวเลยนะ เอามาชึบ ชึบ
คุณเฟี้ยวจังครับ
ว่าไง
แม่ให้มีหวานใจหรือยังครับ
ไม่มีแม่ไม่ให้มีหวานใจถ้าแม่รู้ว่ามีแฟนนะแม่ก็จะตีไม่อยากโดนตีก้น
อ้าว โอ้ งั้นผมลักพาตัวคุณไปเลยแล้วกัน
ภาคผู้เยาว์
อะ คุณอายุเท่าไรเนี่ย
อายุ10 กว่า
เออเอออ๋อไม่เป็นไรครับผม 9 ขวบครับ
เฮ้ย ด่านสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปเลยชึบชึบชึบ
รอผมด้วย
จะไปหาผัวใหม่แล้วนะ
ไม่เอาน่ะผมเป็นสามีคุณแล้วนะ
รีบๆละกันช้าจัง อยู่ด่านที่อะไรดูป้ายหน่อย
เอ่อ อ๋อ37ครับ
โอ้โหอีกไกลอย่างนั้นก็ไปก่อนละกันนะไปเจอกับคนอื่นแล้วไม่ไหวแล้วไม่อยากจะ
โอ้โฮ ไม่เอา อา
รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยใจ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าไอ้สำหรับพี่อันนี้พี่เฟียสและพี่เบลก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายรู้สึกเลี่ยนปากจริงๆเลย
อุ๊ย